ด้านนอกปราสาทเอดาติดต่อนายจ้างเพื่อแจ้งข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับความคืบหน้าของเธอ
Sorry, nothing yet.
เธอแจ้งว่าเธอยัง ไม่สามารถดึงอัมพันธ์กลับมาได้
But my little helper is creating quite the commotion.
แต่ บอกว่าลีออนกำลังช่วยเหลือเธอในกระบวนการดึงคืน
Everything will work out just fine.
นายจ้างของ เธอตกลงที่จะให้ลีออนลงเรือลำเดียวกันเพื่อขอความช่วยเหลือเพิ่มเติม หลังจากวางสายเอดาสังเกตเห็นแวร์ดูโกอุ้มแอชลีย์ไปที่ห้องบัลลังก์จึงรีบแจ้งให้ลีออนทราบ เมื่อถูกขังอยู่ในกรงลีออนได้รับคำแนะนำจากเอดาแต่ก่อนที่เขาจะขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เธอก็วางสายทันที ระหว่างทางไปห้องบัลลังก์ลีออนได้พบกับโนวิสตาดอร์สิ่งมีชีวิตที่สร้างขึ้นจากการรวมกันของปรสิตและคันที่พัฒนาโดยอิซิโดร อูริอาร์ต ทาลาเวราคนรับใช้ของซาลาซา เมื่อไปถึงห้องบัลลังก์ลีออนเห็นแอชลีย์ถูกกลุ่มสาวกหัวรุนแรงจับไว้ร่างของพวกนั้นเต็มไปด้วยเลือดก่อนที่ลีออนจะได้ดำเนินการใดๆเวดูโก้ก็เหยียบย่ำเขาเสียก่อน
Please, do continue.
ลีออนเฝ้าดูแอชลีย์ถูกบังคับให้ดื่มของเหลวสีดำอย่างช่วยไม่ได้ซึ่งซาลาซาอ้างว่าทำให้ความทุกข์ทรมานของเธอรุนแรงขึ้นแอชลีย์บิดตัวด้วยความเจ็บปวดอาการของเธอก็แย่ลง หลังจากสนองความตั้งใจซาดิสด้วยการแสดงให้ลีออนเห็นถึงความทุกข์ทรมานของแอชลีย์นี้แล้วซาลาซาจึงกล่าวคำอำลาและสั่งให้แวร์ดูโกโยนลีออนลงไปในหลุมด้านล่าง เมื่อตกลงไปในเหวลีออนพยายามช่วยตัวเองโดยการคว้าโซ่ไว้ที่มีศพของสาวกคนหนึ่งผูกเอาไว้ลีออนต้องกลับไปช่วยแอชลีย์ให้ได้
Hang in there, Ashley. I'm coming for you.
ขณะที่เขาดำดิ่งลงไปในถ้ำลีออนเริ่มภารกิจอันยากลำบากในการกลับขึ้นสู่ด้านบนและในที่สุดก็สะดุดเข้ากับห้องทดลองใต้ดินที่นั่นเขาค้นพบบันทึกที่อิซิโดทิ้งไว้ซึ่งประกาศตัวเองว่าได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษยชาติและกลายเป็นหนึ่งในผู้รับใช้ผู้อุทิศตนของซาลาซาและผู้ติดตามแวร์ดูโก ภายในห้องทดลองลีออนกลายเป็นเป้าหมายของการตามล่าอย่างไม่หยุดยั้งของแวร์ดูโกซึ่งสะกดรอยตามและตามล่าเขาอย่างไม่ลดละ ขณะที่ลีออนพยายามดิ้นรนเพื่อฟื้นพลังเพื่อหลบหนีจากห้องแลบเขาก็เอาตัวรอดจากการเผชิญหน้ากับแวร์ดูโกได้ ในที่สุดลิฟต์ก็ลงมา ขณะที่ลีออนรอให้ลิฟต์ขึ้นสู่พื้นด้านบน อาการของปลาก้าของลีออนก็แย่ลง และเขาก็พบกับนิมิตที่น่าตกใจของชายคนหนึ่งที่ได้รับคำสั่งจากแซดเลอร์ให้ส่งเด็กเร่ร่อนเหล่านี้ไปสู่ความรอด เมื่อมาถึงเหมืองลีออนเห็นลูอิสยืนอยู่พร้อมกับสารระงับในมือ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือที่จำเป็นมากแก่ลีออน แล้วตอนนี้ก็จบลง